สุดท้ายค่ะวันนี้วันสุดท้ายอยู่เมืองไทยตอนเที่ยงก็จะไปสนามบินแล้วค่ะ เดินทางกลับประเทศออสเตรเลียค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีมีความสุขทุกคนค่ะ วันนี้แม่ภาก็ตื่นมาใส่บาตรค่ะ ก่อนเดินทางกลับออสเตรเลียค่ำวันนี้ค่ะ ก็เช็คห้องค่ะ ห้องเราก็สำเร็จเรียบร้อยไปด้วยดีค่ะ ก่อนเดินทางกลับจะได้หายห่วงค่ะ ใส่ข้างฝาเรียบร้อย ใส่ พื้นห้องน้ำเรียบร้อย โถส้วมเรียบร้อย ใส่ซิงค์ล้างหน้า ติดกระจกใหม่ค่ะ ติดข้างฝาเรียบร้อย ใส่ม่านข้างหลัง เรียบร้อยดีทุกอย่างค่ะ หมดห่วงแล้วค่ะ จากที่น้ำรั่ว ข้างหลังก็ช่างเปลี่ยนท่อให้ทำดังดีเลยค่ะ มาดูทุกขั้นตอน ช่างละเอียดมากเลยค่ะ ช่างที่แม่ภาได้มาโชคดีมากเลยค่ะ หาช่างมา หลายเดือนแล้วค่ะ ไม่ใช่มากี่รอบกี่รอบก็หาค่ะ แต่ไม่เคยได้นี่มาเจอช่าง ดีมากเลยค่ะ อยู่ตึกเดียวกันด้วย ฟลุกจริงๆเลยค่ะ ดีใจมากเลยห้องสำเร็จทำเสร็จแล้วเรียบร้อยด้วยดีค่ะ หายห่วง ไปแล้วก็คิดถึงห้องค่ะ ปิดไว้เฉยๆกลับมาก็ได้มาอยู่ค่ะ อยากปล่อยให้คนเช่าก็สงสารห้อง อยากจะขายให้คนเข้ามาอยู่ กลับแล้ว สนามบินสุวรรณภูมิ ช่วงเวลาแห่งความสุข ช่วงเวลาของการพักผ่อนหมดแล้ว กลับไปต่อทำงานต่อใช้ชีวิตปกติ ที่นี่ก็ครอบครัวที่นู่นก็ครอบครัว เช็คอินก่อนเวลา 4 ชั่วโมงค่ะ วันนี้เราใช้สายการบินไทยค่ะ ไทยแอร์เวย์รักคุณเท่าฟ้า ไปเช็คอินค่ะ เช็คอินแล้วนั่งรอ คนยังว่างอยู่ค่ะ ยังไม่เยอะเรารอก่อน การบินไทย ก็ถือว่าไม่อึดอัดมาก กลับแล้ว กระเป๋าใหญ่ไปเช็คอินกัน ฮะ เช็คอินอันนี้ เดี๋ยวเราก็เอากระเป๋าไปให้เขาเช็คอินเลย เอกสารเยอะ ผ่านด่านตรวจคัดกรองมาเรียบร้อยค่ะ เข้ามาข้างในแล้ว เราต้องไปนั่งรออีก 4 ชั่วโมง โห เป็นอะไรที่ ยาวนานมาก การรอคอย ปกติมาเช็คอินแค่ 90 นาทีค่ะ แล้วก็เดินไป รอขึ้นเครื่อง อันนี้ 4 ชั่วโมงคือหลับแล้วหลับอีก <laughs> คง นานมากค่ะ นานเป็นประวัติศาสตร์เลย 4 ชั่วโมง นานกว่าช่วงขามาอีก
Attention, please.
และแล้วก็ถึงเวลาเดินทางค่ะ ลาก่อนแผ่นดินไทย ไปสู่แผ่นดินใหม่ออสเตรเลีย ว่างๆจะกลับมาใหม่ ขอให้โควิดหายไปแล้วจะได้กลับมาง่ายกลับไปง่ายค่ะ เครื่องนี้จะไปจอดที่ภูเก็ตค่ะ รับผู้โดยสารเพิ่มค่ะ เพราะว่าผู้โดยสารจากสุวรรณภูมิไม่เต็มเครื่องค่ะ ไปรับจากภูเก็ตนั่งรออีก เพื่อไม่รบกวนการสัญญาณการบินของนักบินค่ะ เราก็เปิดโหมดเครื่องบินไว้ค่ะ ปิดอินเทอร์เน็ต ปิดการสื่อสาร ตอนนี้เครื่องก่อนลงภูเก็ตค่ะ เห็นทะเลอันดามันฝั่งอันดามันค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เห็นหมู่เกาะมากมายค่ะ ก่อนลงภูเก็ต เป็นภาพที่สวยงามจริงค่ะ เห็นแล้วตื่นตาตื่นใจค่ะ อดที่จะถ่ายภาพไม่ได้
ดูทะเล
ถึงเกาะภูเก็ตแล้วค่ะ ตอนนี้เครื่องกำลังจะลงที่สนามบินภูเก็ตค่ะ เราก็นั่งรออีกประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะ แล้วก็จะบินตรงต่อไปออสเตรเลียเลยค่ะ กับข้าวมาแล้วค่ะ วันนี้เป็นกะเพราไก่ สายการบินไทย เป็นกะเพราไก่ค่ะ ก็มีพาสต้ากุ้งกับกะเพราไก่ ไม่ชอบพาสต้าก็เลยเลือกกะเพราไก่ มีขนมปังให้ด้วย กะเพราไก่ไข่ดาว ร้อน อร่อยไหม อร่อย กินบอกอร่อย สลัดผลไม้กับกุ้งด้วย สลัดแอปเปิ้ลใส่กุ้ง รสชาติใช้ได้ แต่ไม่เผ็ด พริกน้อยมาก เผาไก่ ไข่ดาวค่ะ อร่อยอยู่ สวัสดีตอนเช้าของวันใหม่ที่ออสเตรเลียค่ะ ถึงออสเตรเลียแล้วค่ะ ตอนนี้เครื่องกำลังจะลงที่สนามบิน Kingford International Airport ที่ซิดนีย์ค่ะ บรรยากาศดีๆ ตอนเช้าๆ ค่ะ อากาศกำลังดีค่ะ ไม่ร้อนไม่หนาว มาถึงที่ออสเตรเลียอากาศดีมากเลยค่ะ จำได้สัมผัสอากาศร้อนมากๆ ที่เมืองไทย แล้วมาเจออากาศกำลังสบายๆ ค่ะ พ่อบ้านมารับที่สนามบินค่ะ แล้วกลับเราก็ขับรถต่อไปแคนเบอร์ราค่ะ ประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งค่ะ ถึงบ้านค่ะ กุหลาบที่สวนใกล้หน้าหนาวแล้วดอกยังเยอะอยู่เลยค่ะ สวยมากเลย อันนี้ดอกสุกเกลิน อุ้ย กุหลาบน้อยของฉัน สีส้ม ยังมีชีวิตคืนมาอยู่ กลับมาจากเมืองไทยมาเห็นดอกกุหลาบ ยังสวยงามบานสะพรั่งนึกว่าใกล้หน้าหนาวแล้วเขาจะไม่มีดอกแล้วเขายังสวยอยู่เลยค่ะ ดอกยังเยอะอยู่เลย ต้นนั้นดอกใหญ่หอมด้วย สีชมพู โอ้ชื่นใจ กุหลาบยังสวยงามอยู่เลย สวยงาม ยังดอกเยอะอยู่เลยค่ะ ดอกใหญ่ๆ ต้นไม้เริ่มเปลี่ยนสี เพราะว่ามัน จะเข้าหน้าหนาวแล้ว ดอกคาเมเลียก็เป็น ดอกเยอะเลยค่ะ หน้าหนาวจริงๆเขาถึงจะบาน บานช้ากว่าคาเมเลียธรรมดา เพราะว่าเขาเป็น ชนิดแบบดอกหนาๆ ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ